สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราในรายการ Eco Learning with ราชพฤกษ์ School ห้องเรียนธรรมชาติที่จะนำเสนองานประดิษฐ์และงานศิลปะจากวัสดุธรรมชาติบนเพจราชพฤกษ์สคูลนะคะ เวลาที่น้องๆริมฝีปากแห้งน้องๆก็ต้องทาลิปมันกันใช่ไหมคะ วันนี้พี่แนทเลยจะมาชวนน้องๆทำลิปมันจากดอกกุหลาบ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะแค่นี้น้องๆก็ได้ลิปมันสีสวยๆจากดอกกุหลาบแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ชอบดอกกุหลาบก็สามารถเปลี่ยนเป็นดอกไม้ชนิดอื่นได้นะคะสำหรับกิจกรรมตอนหน้าจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามชมกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แนทด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ